กำลังสิว่า
บ่เป็นเงินบ่เป็นบ่เป็นเงินบรรลุถึงเลขนี้เดี๋ยวนี้เงินฉันนี่
กะซามรถข่อยคือเก่า
บ่ปกติถ้าเราบ่อยากเราบ่
<laughs> เอ
แมน
อ เงือดไหล
กำลังสิว่าวาสนาสิได้กินเงินถึกเลข
มาถึงมือ
เสียใจค่ะเงินฉันคือเก่าค่ะ
มาถึกมือคัก
ปานฉันสิไปกุมภาวาสิซื้อเนื้อมาฝากเพิ่นว่า จะได้มาแต่ตัวเปล่าแหม่
เอาฟ้าว
ฟ้าวน้ำอีหยังก็ค่ะ
ฟ้าวกลับมาไล่สดนี่ล่ะ
เอาสู้ข่อยฟังว่าฟ้าวน้ำผู้ชายสันดอก
บอลลูนพ่อสิบอยฟังเด้อ
จ้า จ้าพ่อ
บอกไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
ออกมาน่ะแวะว่างไหนแน่น้ำพองหนึ่ง
แมน
นนศาสตร์สอง
แมนค่ะ
อ่าน้ำพองแวะกินข้าว
กุมภวาสาม
ค่ะ
คิดและอยู่ขอนแก่นอีกหนึ่งเป็นสี่คนที่จะมาถึงเรานะจ๊ะ
แต่ยังว่า
ก็ น้ำพองแวะกินก๋วยเตี๋ยวไงก๋วยเตี๋ยวหมุน
เออ
ค่ะ
เออโนนสะอาดก็แวะเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
เรา
กุมภาวา
กุมภวา
แวะกินอย่างคะ
ปะ แวะกินต้มปลาไหล
บ่
บ่
เพราะว่าแว่เหรียญน้ำลิง
ขอบคุณค่ะขนมจากพี่ชนาธาให้แม่ไฝสองร้อยนะคะโอนให้แม่ไฝโดยตรงเลยนะคะ
โอ้ขอบคุณค่
ป้าดมามาโอ
อาปาก็พี่โอนโดยตรงพร้อ้
ะ
ย
ม
พี่น้องปองไปทั้งบ้าน
เออ ขอบคุณแม่ไฟเด้อที่ซอยชีวิตเครียด
ที่
สาธุเด้อ
ไปเรื่องอื่น
ขอบคุณ
จากโน้นสะอาดเปิ้นเบิ้งทุกไรค่ะขอบคุณ
อีเม็ดแตงอยากกินโครงไก่
อยากกินโครงไก่ทอดกับตำบักหุ่งโอ้ยไม่มีแต่งกันจะหาแต่แนวอยากไปทั่วด้วย
ค่ะ
อ่ะก็
แมนโค้งไก่ทอดแสบได้คิง
เขาก็เป็นเหลืองๆโค้ง
ไม่ใช่
กินกับ
ไก่
ไม่ใช่
ส้มตำ
ไม่ใช่เบาหวานแล้วมากินไปทั่วทีบทั่วแดนดอก
มะกะเสียมันซึ่งเขาใส่พลังงานหลายๆเขาต้องต้องการโปรตีน
สนับสนุนเสียงวิหกทุกไลจ้าขอบคุณครับขอบคุณเป็นสนับสนุนนะครับ
ขอบครับ
บอสค่ะ
ครับผมค่ะ
ให้ถามอย่างเนี้ยเถอะค่ะ
บอกมาทำไม
บ่มีแอร์จักหน่อยบ่ค่ะ
อันแอร์มันเปิดบ่ได้ตัว
บ่บ่แม่นอีหยังเด้ค่ะ
เออ
เสื้อผ้าธรรมดานี่มันก็ปกติสุขอยู่ แต่ว่าแต่ว่าถุงดำหนูนี่แหม่
สมน้ำหนามึง
เหงื่อหนูสิระบายออกมองใดสันดี
ขออนุญาตสมน้ำหนาด้วยครับ
เอามึงก็ใหญ่คนหัวใจเราว่ามึงเป็นยุ่งไรเนาะมึงก็ใส่มาเองเนาะ
จบ
จบแล้วกูสิไปล้มตายค่าถุงดำ
เออกะใส่ไว้โลดให้สมกับห้องผ่าห้องสุดพันตัดให้เนี่ยตัดเร่งด่วน
เออ
เนี่ยไปทางหลังคอยละตื่นแหม
บ่ผ่าน
เป็นยัง
เขาว่าเป็นโจรแหกคุกมากเนาะ ห้องใส่ตาห้องสุดก็ต้องโจร
มันก็คืออีหลีเนาะ
มาดามบอลลูน
ค่ะ
หาผ้าชนิดไม่ตัดให้นี่เด้อค่ะ
เอาแบบนี้ล่ะ
เอามันจังไงมันจังไว
แมน
มันง่ายแล้วมันก็ไว้บ่ได้ใส่ผ้าบ่เปียงผ้าบ่หยังพอสันตัว
แมนเปลืองแต่ถุงดำข่อยละ
ครับขอบคุณพี่น้องทางอำเภอ
อำเภอใดเนาะ
อำเภออะไรนะ
เพื่ออย่างล่ะ
อำเภอศรีเชียงใหม่ด้วยครับ
โอ
โอ
เพิ่น้จ้างร้ถแห่เสียงมีหกหน่วยที่หนึ่งโดยมีน้องอีฟด้วย
ป
โอ้สวัสดี
นะ
า
เพื่อนพี่
ครับ
เชียงใหม่
น้อง
อ่า วันที่สามสิบตุลา
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวสามสิบหรือสามสิบเอ็ดวะ
นั่น
อำเภอ
เนี่ย
สั่น
ศรีเชียงใหม่ศรีเชียงใหม่ทางหนองคายหรือ
อุ้ยดู เมน
น้องอ่าน้องค่ายครับน้องค่าย
หนองคายศรีเมืองใหม่ถึงอุบลเนาะครับ
แมนสีเมืองใหม่อุบลสีเชียงใหม่นี่คือหนองคาย
เมน
แม่นป้า
สามสิบตุลาคมนะครับเจอเจอกันได้กับรถแห่เสียงวิหกนกพงศกรนะครับอายุบานโน่นสง่าครับตำบลพ่านพาวอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะครับอันนี้มีรับเชิญนกพงศกรแล้วก็น้องอาอายด้วยนะคร
แมน
ป้
ครบเสร็จเลย
ับ
า
เนาะ